สวัสดีครับ รถพรวนดินครับชิบูล่าครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำการพรวนได้นะครับ หน้ากว้าง 90 เซนนะครับ ตัวชุดปั่นนะครับ ตัวชุดหลังสามารถถอดโรตารี่ได้นะครับ แล้วก็ ไปทำสาลี่พ่วงลากได้นะครับ คันบังคับเป็น กำเลี้ยวนะครับกำซ้ายเลี้ยวซ้ายกำขวาเลี้ยวขวาครับ เกียร์มี 3 เกียร์นะครับ มีเดินหน้า 2 ถอยหลัง 1 นะครับ คันนี้มาสภาพสวยครับ มีเวทถ่วงหน้านะครับ กันล้อฟรีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ